สายตา ไปดูศิลปินคนแรกของเราในวันนี้กันก่อนดีกว่านะครับ รู้จักแจ็คกับหญิงไหมฮะ ที่ร้องเพลงเธอสวย นั่นแหละประมาณนั้นนะครับ แต่ว่าวันนี้หญิงเนี่ย แยกกับแจ็คเรียบร้อย หญิงมาทำอัลบั้มของตัวเองในค่าย Dreammaker
คนไปสุดใจ ทำอะไรก็รักฉันจะได้ได้ฉันได้ได้ สบายสบายชีวิตฉันสุขสันต์ที่วิไล
สวัสดีค่ะ หญิงนะคะ อดีตนักร้องนำวง W ค่ะพรนิสามิลาภสมนะคะ ตอนนี้ก็มามีอัลบั้มเดี่ยวเป็นของตัวเองแล้วค่ะ
ผมสยามมือกีตาร์ครับ ผมต้นกลองครับ ผมตองครับเล่นเบสครับ
จริงแล้วชุดนี้ทำกันมาประมาณสองปีกว่า เนื่องจากว่าเราคิดเยอะมากกีตาร์แบบนี้ไม่ได้ทำใหม่อีกร้องแบบนี้ไม่ได้ทำใหม่อีกจนกระทั่งแบบลาสตอนนี้คืองานก็เลยช้าไปนิดนึง
รุมเรา เป็นเหมือนดังคนหมดไฟ
วันนี้ก็จะมีเพลงชื่อเสรีวิไลนะคะเป็นเพลงที่เป็นร็อกแบบเซเว่นตี้ก็ดนตรีก็จะกวนๆหน่อยสนุกสนานเฮฮา ส่วนอีกเพลงหนึ่งก็เป็นเพลงชื่อเรื่องดีคือเธอเรื่องดีคือเธอก็คือตั้งใจแต่งให้กับคนฟังที่รู้สึกว่าเราหายไปนาน
ไม่ว่าเรื่องนั้น มันจะยากเท่าไร ก็ไม่มีทาง ที่ฉันจะหวั่นใจ
Dreammaker Project เนี่ยก็จะมีหญิงมีเบิร์นมีโยฟา มี ดี เอ็น เอ Morning After อุตชวตนะคะลองไปฟังดูเจ็ดศิลปินร็อกเนี่ยก็เป็นเจ็ดสไตล์คนละสไตล์เลยแล้วก็น้องๆที่อยากจะเรียนรู้ในการทำงานว่าเบื้องหลังเขาทำกันยังไงนะมีความฝันแล้วไม่รู้ว่าต้องการที่จะไปเริ่มที่ไหนน้องส่งผลงานมาพวกพี่จะสานฝันให้และมีอัลบั้มเป็น Dreammaker Project สอง แล้วก็ส่วนอัลบั้มของหญิงเองนะคะที่เป็นอัลบั้มเดี่ยวเนี่ยก็คิดว่าไม่เกินสองเดือนนี้นะคะคงจะได้เห็นอัลบั้มเต็มๆกันก็ขอฝากผลงานไว้ด้วยค่ะ
ไม่ว่าพรุ่งนี้ จะดีร้ายยังไง แค่ไม่เพียงเธอ ฉันจะฝ่าไปเพราะรู้ในใจ วันนี้ เรื่องดีของฉันคือเธอ
นอกจากหญิงแล้วใน Dreammaker ยังมีศิลปินเยอะมากนะครับ รู้จักอุลตร้าชวนไหมครับ อารมณ์ประมาณน้องอุลตร้าแมน แต่นี่คืออุลตร้าชวนครับ
รักของฉันคืนไป เก็บไปให้เขาคนนั้น
สวัสดีครับพวกเรา The Show ครับ
สักคนที่ต้องการฉัน